ที่ ไว้วางใจให้จัดงาน จริงๆครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่7แล้วนะ ใช่ไหมของตลาดเซฟวัน มันเริ่มตั้งแต่ครั้งที่10นะ ถูกไหม10อยู่นู่นนะ ใช่10 11 12 13 14 16ผมว่า7ครั้งแล้วนะจาก16ครั้ง ครับเมื่อกี้เห็นฟังบอกว่า5ครั้ง แล้วทุกครั้งก็จะให้ผมขึ้นมา1วันเพื่อจะ พูด กล่าวเปิดงานนะครับผมว่า ท่านทั้งหลายคงฟังอยู่แล้วแหละเรื่อง การส่งเสริมการท่องเที่ยว อะไรส่งเสริม SME หรือไม่ก็ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่คนรุ่นใหม่ก็จะพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ ก็เป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ ผมพูดไปมันมีประโยชน์มาก ผมคิดเมื่อวานความ ก็พูดจริงๆมันอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้าง เรื่อง สมองเรามันชอบหลอกเรา ครับ จริงๆมันหลอกเราหลายเรื่อง ชอบไม่ผิดนะ ผมจะเจอหลายคนเลย สมองเราเนี่ยกำลังจะคิด ก็เรียกว่าปกป้องเรา แล้วก็ เอาใจเรา คือพูดง่ายๆว่า สปอยเรา ทำให้เราหลงตัวเองว่าเรา เรื่องแรกที่จะได้จากสมอง เรื่องแรก มันเป็นเรื่องของ ความกลัว ซึ่งเราคิดว่า สิ่งที่เราคิดที่เราจะทำมัน เราจะดีเราจะคิดทำอะไรเราไม่ทราบ ถ้าเราทำไปแล้วเรากลัวมัน ล้มเหลว ซึ่งนั่นเป็น พนักงานประจำคนหนึ่ง ที่ออกมาประกอบอาชีพอิสระ แต่คิดแล้วคิดอีกทำไงดีไม่กล้า เหมือนตลาดเซฟวันเนี่ย เราเปิดมา 25 ปี มีทั้งคหบดีทั้งนักธุรกิจ คนบันเทิงผมเองไปทานตลาดเซฟวันนะครับ ผมเองก็กลัว ในเรื่องการที่จะมีตัว เราก็ล้มเหลว แต่คิดแล้วคิดอีกว่าทำก็ดี แต่เมื่อ ประมาณตุลาคมไป เดือนตุลาที่ผ่านมา เซฟวันโชว์ ซึ่งไปเปิดที่กรุงเทพ ตรงนั้นมันเป็นไฟบังคับจริงๆเพราะลูกก็อยากไป ก็เลยจำเป็น แต่ ก่อนที่จะทำก็ต้องศึกษามันอยู่นะครับว่า มันมีอยู่สองสิ่งที่จะต้องคิด สระตะให้ได้มันมีอยู่สองอย่างก็คือเรื่องแรกคือเรื่องที่ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อันนั้นก็ตัวใครตัวมันมันไม่รู้ว่าตัวแปรเป็นยังไง มันยากมาก แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเสี่ยง ก็คิดเอาไว้ ว่าถ้าเจ๊งเนี่ย มันจะสักกี่ตังค์ เราก็ limit เอาไว้ แล้วก็ทำไปเลยจะเจ๊งก็ช่างหัวมันเหมือนกับถ้าท่าน เป็น พนักงานประจำแล้วก็อยากที่จะประกอบวิชาชีพอิสระ ตอนเย็นตอนอะไรก็ต้อง limit เอาไว้ว่าถ้าเจ๊งเท่าไหร่ก็ช่างหัว ให้ทำให้ดีที่สุด นะครับอันนี้คือข้อแรกทางแก้ของความกลัวก็คือ limit เอาไว้ แล้วก็ทำ เรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของ พอเราทำอะไรบางอย่างที่สำเร็จเนี่ยไอ้สมองมันชอบหลอกเราอีกแล้ว พอหลอกว่าเราเก่ง ว่าเราก็จะหลงตัวเองเขาเรียกว่ากับดักของอัตตา อัตตาเนี่ย มันก็จะทำให้เราทะนงตัว พอเราทะนงตัวเนี่ย มันก็จะพลาดอย่างเซฟวัน แต่ก่อนกู้เงินมาหลายสิบล้านสร้างพาวิเลียน คิดว่าโอ้ยยังไงก็ไปได้ เจ๊งไม่เป็นท่า กับดักอัตตาเนี่ย มันจะต้องแก้ด้วย การถ่อมตัว ความหมายของการถ่อมตัวไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปคารวะอะไรใคร การถ่อมตัวนี้คือการถ่อมตัวเรื่องความรู้ คนเราเนี่ยมันไม่รู้ กันทุกเรื่องแม้แต่เรื่องของตลาดเนี่ยผม ตอน5 ปีแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมเก่ง พอไปเรื่อยๆเนี่ยมีความรู้สึกให้เรายิ่งแย่ลง ชักไม่ได้เรื่อง จนปัจจุบันนี้ผมว่าผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องตลาดเท่าไหร่ เหมือนกับคนจบปริญญาตรีนะ กีฏวิทยา ศึกษา หน่วยกิตมาประมาณ140ถึง170ก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งเหลือเกินเรื่องแมลง พอไปเรียนปริญญาโท ประมาณสัก60หน่วยกิต ในเรื่องของตัวด้วง ก็ เว้ยในโลกนี้มันมีแมลงอะไรเยอะแยะไปหมดแต่พอไปเรียนถึงดุษฎีบัณฑิต ปริญญาเอกเรื่องขาซ้ายตัวด้วง พอขาซ้ายตัวเรื่องเนี่ย ที่มันจะต้องเรียนรู้กันอันนั้นคือ โสเครติสเขาบอกว่าคนที่รู้ก็จะรู้ว่าตัวเองไม่รู้นะครับมันตรงข้ามกับคนที่ไม่รู้ชอบบอกว่าตัวเองรู้นะครับอันนี้เป็นกับดักของ มืดอีกแล้ว กับดักที่สองนะครับ กับนานไปยัง กับดักที่สามอันนี้ไม่พูดเลยกับดักที่สามมันเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า ความเป็นปกติที่พวกเราชอบคิดว่า อะไรมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ตัวเราเอง ที่ประกอบเป็นตัวเราเนี่ยมันเกิดจากการตัดสินใจ ในอดีต ที่เราเกิดปัญหา พอเราเกิดปัญหามันก็จะเกิดทางเลือกให้เราตัดสินใจ โดยกรอบความคิดที่เรามี เท่านั้น ทำให้เราเกิดเราวันนี้ เช่นในอดีตถ้า 25 ปีที่แล้วที่ผมไม่ได้ตัดสินใจที่จะต้องมาทำตลาดเซวันผมอาจจะเป็นนักอุตสาหกรรมอะไรบางอย่างก็ได้ แต่หมายความว่าทุกอย่างมันไม่ได้คงที่ขนาดนี้ กรอบความคิด ถ้าเราไม่เพิ่มมันเข้าไปในทักษะหรือความรู้ เข้าไปในสมองเรา กรอบความคิดมันก็จะแคบ และการตัดสินใจเมื่อเจอปัญหาทางเลือกเราก็จะมีเท่าเดิม ถ้าเราเพิ่มความรู้หรือทักษะเราเข้าไป ปัญหาเกิดขึ้นวันนี้เราอาจจะมีทางเลือกความคิด เพื่อ อนาคตเราดีขึ้นเพราะฉะนั้น สมองเราก็จะพัฒนาไปขึ้นทางเลือกก็จะดีขึ้นนะครับ ข้อที่สี่คือมันเป็นเรื่องของ กับดักหนี้อันนี้ค่อนข้างที่จะ เป็น หนี้มีสองอย่างมีหนี้ที่ดีกับหนี้ที่เลว หนี้ที่ดีก็คือ หนี้ที่เป็นแล้วรายได้เพิ่มขึ้น เป็นหนี้ที่มันก่อให้เกิดรายได้ เช่นการลง